สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปดูของแต่งใหม่ในซีซั่นที่ 10 นะครับว่ามีของแต่งอะไรกันบ้างนะ หากใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ผมขอแนะนำ CGO TH บริการเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็น Arena Breakout Valorant ROV Free Fire หรือเกมอื่นๆอีกมากมาย Arena Breakout ก็ราคาย่อมเยาอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับลิงก์อยู่ใน description ของแต่งชิ้นใหม่นะครับจะเป็นในส่วนของ magazine นะครับผม magazine ของ UMP 45 นั่นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าใส่ได้ถึง 50 นัดเลยนะ เรียกได้ว่าลูดขากันมันๆกันเลยทีเดียวเชียว นี่อาจจะเป็น meta ใหม่ของหนูท่อก็เป็นได้นะครับลดความเร็วในการเล็งเพียงแค่ 5 เองนะครับของแต่งชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นพานท้ายของ SVD ซึ่งเป็นพานท้ายที่เพิ่มความคล่องตัวให้กับผู้เล่นเยอะมากๆนะครับต่อมาจะเป็นพานท้ายของ UMP 45 นะครับแรงดีดแนวตั้งเนี่ยจะบวกถึง 7 แรงดีดแนวนอนเนี่ยบวกถึง 12 เลยนะครับและควบคุมการยิงแบบ hip fire เนี่ยบวกแค่ 3 นะครับผมต่อมาเนี่ยจะเป็นบาเรลบวก suppressor นะครับบวกแรงดีดแนวตั้ง 2 บวกแรงดีดแนวนอน 3 ลบความไวในการเล็ง 3 และลดความแม่นยำอีก 1 นะครับถ้าถามผมว่าน่าใช้ไหมผมว่าไม่ค่อยน่าใช้สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าไม่แย่เลยนะของแต่งชิ้นต่อมานะครับจะเป็นรางใส่ scope ใส่เลเซอร์นะครับของ AK74U นะครับแรงดีดแนวตั้งนะครับบวก 3 แรงดีดแนวนอนบวก 4 ความไวในการเล็งบวก 3 เป็นของแต่งชิ้นใหม่ที่ดูดีมากๆเลยนะสำหรับผมของแต่งชิ้นต่อมานะครับจะเป็นของแต่งของปืน T03 นะครับเป็นในส่วนของ handguard นะแรงดีดแนวตั้งนะครับบวก 4 แรงดีดแนวนอนบวก 5 และความไวในการเล็งบวกอีก 2 นะครับของแต่งชิ้นต่อมาจะเป็น handguard ของ MPX นะครับแรงดีดแนวตั้งนะครับบวก 4 แรงดีดแนวนอนบวก 5 นะครับผมของแต่งชิ้นต่อมานะครับจะเป็นของแต่งของ MP5 นะครับแรงดีดแนวตั้งนะครับบวก 6 แรงดีดแนวนอนบวก 8 ความไวในการเล็งบวกอีก 5 นะครับของแต่งชิ้นต่อมานะครับจะเป็นบาเรลของ AR57 นั่นเองแรงดีดแนวตั้งบวก 2 แรงดีดแนวนอนบวก 3 ความแม่นยำลบ 1 ความไวในการเล็งลบ 5 แสดงว่าเป็นบาเรลที่เพิ่มความยาวให้กับทาง AR57 นั่นเองนะครับผมของแต่งชิ้นต่อมานะครับจะเป็นปากกระบอกปืนนะครับของ 5.56 X45 นะครับคือผมมี sense นะรู้สึกว่าอันนี้เดานะยังไม่เคยได้ยินมันน่าจะดังแบบแพะแพะแบบแปะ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  เหมือนพวกเก็บเสียงปืนแบบดังแบบแปะแปะเออ <laughs> ยังไม่รู้ ต้องรอดูต้องรอดูก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับของแต่งทั้ง 10 ชิ้นนะครับผมที่จะเพิ่มเข้ามาในซีซั่นที่ 10 นะเดี๋ยวไว้รอดูเลยผมจะรีวิวอีกทีหนึ่งครับขออภัยในเรื่องคุณภาพกันด้วยนะครับผมอาจจะซูมเยอะไปหน่อยนะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมไว้เจอกันครับ